เจอกันอีกแล้วนะคะ กับภารกิจมะม่วงค่ะ แม่ป้ากับกองมะม่วงของแม่ป้าในวันหยุดนะคะ เบิ่งแน่ทุกคน <laughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลยจ้ะ ลูกใหญ่มากเลย ขูดไปได้สองสามชุดแล้วล่ะ อันนี้เหลือสองล็อตสุดท้าย เหลือถังนั้น เหลือถาดนี่กับกะละมังนี่จ้ะ วันหยุดวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่แต่กับนี่แหละค่ะ ภารกิจกองมะม่วงนี่แหละจ้าทุกคนคะ ดีว่าฝนตกเด้มื้อนี้ ฝนตกก็เลยทำให้อันบ่ฮ้อนเนาะ อยู่บ้านก็สบายหน่อย ปกติบ้านเช่าอันนี้ก็จะร้อนมากนะ พ่อกับน้องก็อยู่หน้าบ้านนะ อันนี้อยู่หลังบ้าน กำลังขูดมะม่วงค่ะ ภารกิจพิชิตมะม่วง มะม่วงแผ่น จะแก้โตใหม่ละค่ะ เพราะว่าอันที่เฮ็ดไปน่ะ มันไฟไหม้หม้อ <laughs> คนละลุกก็หยิบของอะนะคะ กว่าสิย่างกลับไป มันละไหม้แหม ก้นหม้อมันก็เลยดำ รอบนี้จะทำให้ใหม่ จะทำให้ออกสีเหลืองๆ นะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอชมนะทุกท่านจ๋า กับงานกวนมะม่วงนี่แหละค่ะ กวนมะม่วงแผ่นนี้ บ่เคยเฮ็ดเนาะ บ่เคยเฮ็ด แต่ว่าก็อยากจะทำอะนะ อยากจะทำ อยากจะทดลองฝีมือตัวเองนะคะ ทุกท่านคะ เดี๋ยวมารอชมรอบ คนเรามันต้องมี เขาเรียกอะไรนะ บทเรียนเนาะ ต้องมีบทเรียน ต้องมี เคยพลาดเนาะ เคยพลาดแล้วเราก็จะปรับปรุงใหม่ คืออันหม้อก่อนเนาะ หม้อก่อนที่เราทำรอบก่อนไง ก็มันก็ไฟไหม้หม้อเนาะ มันก็เฮ็ดให้ดำ มีพี่สาวคนหนึ่ง มีพี่สาวมาคอมเมนต์อยู่ว่า มันคือเป็นสีดำว่าซั่น <laughs> อยากจะบอกว่า ไฟไหม้หม้อค่ะ ไฟไหม้ก้นหม้อที่เราตั้งคนตั้งกวนเนาะ เพราะว่ามันเป็นไฟถ่านเนาะ เป็นฟืน ใช้ฟืนใช้ถ่านอย่างเงี้ย เฮาก็สิบ่สามารถ เขาเรียกอะไรนะ ควบคุมได้เนาะ เฮาก็ตั้งไว้ บาดนี้ก็เลยไปหยิบของกลับมาอีกทีแบบเป็นควันขึ้นนะทุกคน ก็ค่อยๆ คนไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันได้ตั้งแล้ว แต่น้ำข้างบนมันค่อนแห้งเนาะ ข้างล่างมันไหม้ก่อนหั้นนะจ๊ะ ตากออกมาก็เลยเป็นสีดำ แต่รอบนี้รอชมนะคะ ทุกคนจ๋า รอชมนะ เราจะต้องทำให้ดีให้ได้ เราจะพัฒนาฝีมือให้ได้นะคะ กับการทำมะม่วงแผ่นเนาะ <laughs> คนอื่นเพิ่นเฮ็ดเก่ง เพิ่นก็เฮ็ดเป็นตากินเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดน่ากินน่านะ โอ๊ย เลอะ เสื้อเลอะ โอเคนะคะ ทุกคนคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปให้เนาะ กับวันหยุดวันนี้ก็หมดไปหนึ่งวันนะคะ กับภารกิจนี่แหละค่ะ กับการนั่งกวนมะม่วงนี่แหละค่ะ โอ้ ยังไม่ได้กวน ขูด ขูดค่ะ ขูดมะม่วงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าบ้านด้วยนะคะ ทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะขอทำต่อ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ